สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้พาทุกคนนะคะมาลองฟูกุค่ะฟูกุบุฟเฟ่นะคะ สี่เก้าเก้า ค่ะแซลมอนนะคะ เข้าไปดูกันเลยว่ามันมีอะไรบ้างนะคะ ก็คือเขาบอกว่าเนี่ยมันก็จะมีเซตห้าเก้าเก้า สี่เก้าเก้าอะไรเงี้ยคือ สี่เก้าเก้า มันก็จะสั่งได้ทั้งหน้านี้เลยค่ะทุกคนเดี๋ยวจะไปให้ดูเมนูอีกทีหนึ่งนะคะตามเข้ามาค่ะฉันนัดเพื่อนเอาไว้ค่ะรุ่นน้องค่ะนานๆเจอกันทีหนึ่งนะคะ ก็นี่ค่ะนี่คือเมนูที่เราจะสั่งได้นะเราก็จะมีน้ำให้เลือกระหว่างชาเขียวกับชามะลินี่กิ๊กสั่งชามะลิมาเฮ้ยชามะลิรสชาติดีค่ะทุกคน เราก็ติ๊ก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 ทุกอย่างมาอาหารก็ค่อยๆทยอยมาค่ะ ตอนนี้ก็เป็นแซลมอน คือคุณภาพค่อนข้างดีเลยทุกคนเหมือนเรามากินซูชิเป็นคำๆที่แบบว่าเราสั่งเป็น à la carte แต่ว่าในราคาของบุฟเฟ่ในแบบของบุฟเฟ่ค่ะ ก็คือคุณภาพดี รสชาติดี อันนี้น้องสั่งทาโกยากิหรือทาโกะอะไรมาสักอย่างหนึ่งมันก็ดมๆก่อนอ่ะกินค่ะกินกินใช้เวลาสองชั่วโมงในการกินนะคะสำหรับ สี่เก้าเก้า นะคะ คือทุกอย่างดีคุณภาพดีคือกิ๊กมาทานที่สาขาโฮมโปรประชาชื่นค่ะ คือข้อเดียวของร้านนี้นะคะ คือแม่งหนาวมากหนาวแบบหนาวขนลุกอะ่ะ คือควรจะเอาเสื้อกันหนาวมาทุกคน ข้อเสียมีอยู่เท่านี้จริงๆ ถึงแม้จะหนาวแต่พวกเราก็สู้ค่ะ มันยังไม่หยุดอีกนะทุกคน มันมาดูว่าเออมันมีอะไรกินบ้าง มีของหวานให้เลือกเป็นไอศครีมนะคะ อยู่ในไลน์บุฟเฟ่อยู่แล้วค่ะ ไม่ต้องเสียตังค์เพิ่มนะคะทุกคน ก็หยิบมา test กันไปเลยค่ะสามรสชาตินะคะ คือเขาบอกว่าสตรอเบอรี่อร่อย ข้างในมันเหมือนมีเนื้อเจลลี่อะไรอย่างเงี้ยด้วยอ่ะ ทุกคนค่าเสียหายของเราวันนี้นะคะสามคนค่ะอยู่เท่านี้เลย